โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDkung Channel และ Meow Sang ในรายการบรรลัยเกมผีดูโอครับสวัสดีครับ Meow Sang ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านะเดี๋ยวผมไปคิดว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม Meow Sang XD และเราตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Specimen Zero ซึ่งในครั้งนี้เราก็มาอยู่กับคุณว่านกันอีกเช่นเคยนะครับ
อ่ะฮะ ใช่ครับ ผมเจอกุญแจห้องนี้แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเป็นโหมด Easy กันนะครับ
แล้วก็มาเล่นโหมด ใช่ครั้งนี้เรามาเล่นโหมด Easy กันเพราะจาก normal ครั้งก่อนก็เราก็ตายกันไม่รู้นับกี่รอบนะ
เออ ซึ่งเขาบอกกันนะ คือเกมนี้มันมีสัตว์ประหลาดอยู่สองตัวครับ แต่ว่ามันให้เราเลือกนะ อันนี้เราเลือกเป็นสเปคศูนย์ศูนย์อีกอันหนึ่งเป็นสเปคศูนย์สี่ศูนย์สี่สามมั้งไม่แน่ใจ
ศูนย์ศูนย์คืออะไร
ศูนย์ศูนย์ก็มันเป็นแบบเหมือนชื่อคล้ายๆ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ประมาณเนี้ย แต่ว่าที่เราเล่นน่ะ ไอตัวที่มันคานคานหรือว่าไอตัวที่มันกระดึบมา อ่ะมันเราว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแต่แค่มันกำลังวิวัฒนาการ
อ๋อ ก็คือไอตัวดึบๆคือยังวิวัฒนาการไม่ได้ ยังไม่เสร็จ
อืม ซึ่งมันคือตัวที่ชื่อว่าสเปคศูนย์ศูนย์ซึ่งมันจะเป็นตัวคันคานนี่แหละ ส่วนสเปคศูนย์สี่สามมันจะอยู่อีกอันนึง ซึ่งเราต้องเลือกเล่นแยก ก็คือมันเป็นเหมือนแบบอีกตัวละครหนึ่งให้เล่นอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันได้นะ แต่อันนั้นมันแบบคล้ายๆกันเลยตัวละครแต่แค่นั้นมันแบบจะเดินได้อ่ะ มันแบบเดินสองขาพวกเราเลย
What is black yapping about? Just open the door.
แล้วมันก็จะมี map ป่านะ
ตู้
โอเค ไปห้องอื่นเลยไหม
เออ อันนี้เราเล่นตัวอะไรนะ ตัว XD เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
ที่ ที่เราเล่นนะ
เออ
ศูนย์ศูนย์ไอตัวคานเหมือน อี พี ที่แล้วเลย
อ๋อ
เล่นอันนี้ให้ผ่านก่อนเถอะแล้วเข้าไปเล่นอันนั้น แล้วว่าอันนั้นน่าจะยากกว่านะ เพราะมันเดินสองขา มันอาจจะวิ่งได้
เปิดประตู
โอเค ไม่มีตัวอะไร ห้องนี้
เขาไม่กลัว
โอเค
ไอ้ว่าน
ฮะ
ช่วยกูด้วยกูเผลอหยิบของอะแล้วกูต้องโยนเพื่อเอามันออกไปอ่ะ
อืมกายถือไว้งั้น
โอ้ยว่ะ จิตใจมันทำด้วยอะไร
อืม
งั้นเอางี้ไหม
ฮะ
อ่า เอ่อ เดี๋ยวเราจะโยนตรงนี้แล้วเรากลับบ้านซ่อนใต้เตียง
เฮ้ย เราว่าอย่าซ่อนเลยกลับไปห้องเดิม ถ้าเกิดโยนนะเอาไหมเฮ้ยทำไมเราเก็บของไม่ได้อะเดี๋ยวนะ เรากดเก็บใกล้กดเก็บถ่านไฟฉายให้หน่อย เราเก็บไม่ได้
มึงเห็นมือกูไหม
ทำทำไม
กูถือนี่อยู่กูจะเก็บได้ไง ถ้ากูเก็บแล้วมันปล่อยอันนี้ลงก็ซ่อนใต้เตียงเลยอะ
ไม่เราถึงถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายมันจะเก็บเข้ากระเป๋า
อ้าว เก็บไม่ได้ว่ะถือของอยู่
อ๋อแล้วแต่เราไม่ได้ถือของทำไมเราเก็บไม่ได้หรือว่าบั๊ก
อ่า
เอ้ยหรือว่าถ่านไฟฉายเราเต็มเลยเก็บไม่ได้ไม่น่าเกี่ยว
โอเคมา
เออช่างเหอะ
อ๋อใช่มันเต็มอยู่ไงบนซ้ายอ่ะ
โอเค ไป
อันนี้แหละ
เฮ้ยได้เสียงอะไร เฮ้ยเรารำคาญประตูปิดยาก
อย่าบังประตู
โอเคโอเคโอเค อึบอึบอึบ
โอ้เบบี้กินในวันวันฉัน
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ ไฟฉาย เฮ้ยปิดสิ โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หึ
เราเผลอทำของตกเมื่อกี้เราไปเก็บของซ้อนซ้อนซ้อน
สวย กายกายเราไปดูมาแล้วไอ้นี่ไอ้เข็มฉีดยามันเอาไว้ใส่ปืนไอ้ปืนสีขาวปืนยิงยาสลบอะ แต่ส่วนปืนอย่างอื่นน่ะต้องใช้ bullet ปกติ หัวกายหน้าตบมากเลย เออ คลิปนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะมันยังไม่มีอะไรนะตอนนี้ ใช่ไหมกาย
มันจะมีอะไรไหม
ไม่รู้ดิ
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคสุบ สุบสุบสุบ สุบเปิดออกไปไหม
เปิดปากประตู
โอเคชิปชิปชิป โอเคไปตรงไหนต่อห้องนี้มีอะไร โอ้โหกาย <laughs> ดูบนเตียงดิ กายนี่
สัตว์เลี้ยงหมาเลย
<laughs> กายเตียงนี่ดิ ประจำเดือนใครเนี่ย
บ๊อบ กูบอกแล้วเนี่ยไอสัตว์บ๊อบอีกแล้ว
<laughs> ม็อบทุกเกม
ตั้งแต่เกมเหี้ยละ
โอเค ตัวนี้ก็มันแอบคล้ายในเกม The Ghost อยู่นะแต่แค่แบบ texture คนละ texture กันนะ แล้วก็ตัวนี้สูงกว่า
โอ้โห
เฮ้ย
ต่อซ้อนโอเค
<laughs> เฮ้ยแต่หมุนโม easy มันไม่ค่อยมาทีเหมือน normal นะ
นี่เสียงเดิน
เราเปิดเสียงกัน
ซื่อๆอย่าขยับตัวอย่าขยับตัว อย่าเปิดไฟฉายอย่าขยับตัวอย่าแม้แต่ขยับหนึ่งพิกเซล
โอ้โอ้ เกมเกมนี้มัน map มันกว้างมากเลยนะครับกว่าจะหาของเจอแต่ละอย่างเนี่ยอุ้ยมันมาแล้วกายมันมาแล้ว มันคือตัวอะไรมันเป็นแบบ สิ่งมีชีวิตสัตว์ประหลาดอะไร
กูเรียกว่าไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยมันอ้วกหรือมันอะไรเนี่ย
ยี่ทำหอกอะไรไปไกลๆกู
เออออกไป อยู่มันต้องแปดเอ้ยไม่ไม่ไม่
ไอ้ผี อ่าอย่าด่าผีเลย
เออเล่นเกมผีอย่าด่าผี ถึงมันไม่ใช่ผีแต่เราก็อย่าไปด่า
มาแค่ตามเดินตามเสียงมา เดี๋ยวมันทำไมมันมี โอ้โห
การแต่ตัวกระดึบกระดึบมันฆ่าเรา
ตัวนี้เลย
one shot ไม่ได้นะมันแบบจะตีแล้วค่อยๆเลือดลด
ก็ วิวัฒนาการยังไม่เสร็จ
<laughs> มันเหมือนเป็นแบบก้อนขี้อะ
ก็
มองข้างล่างเหมือนก้อนขี้อะ โอเคอ๋อเมื่อกี้ครับเสียงตอนนั้นหรือเปล่ามันเลย มันเลยเดินไปตรงนั้น เฮ้ยเรียกไปดิ มันเหมือนเป็นแบบอะไรเป็นแบบ เคยเห็นไหมแบบที่เขาแบบห่อศพเหมือนมัมมี่อะแล้วมันก็แบบกระดึบกระดึบได้ แต่แค่มันอันนี้มันเป็นเมือกเหนียวเหนียว โอเค เฮ้ยมันออกไปมันไม่ปิดประตูให้อีกโอ้โห
ปิดประตูด้วยบ๊อบประตู
<laughs> จะเล่นทุกอย่างมาบ๊อบเลยเหรอ จะไปตอนไหนดิไปเลยเหรอ ติดติดติด ติดติดไปทางไหน เออ
You give me one more chance to love
<laughs> อย่าเข้าห้องน้ำอีกนะ
you please let me
โอเคตรงนี้ไม่ได้ไหม
all done.
ไม่มีห้องนี้ต้องใช้ เป็นแบบกุญแจ โอเค เฮ้ยได้เสียง ได้เสียงทางไหน
นะเข้าห้องก่อนแล้วไม่สนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ท่าวิ่งตลกอ่ะ
เอ๊ะ
ปิดปิด ปิดยากว่ะ จริงๆตอนเข้าห้องน้ำก็น่าจะรอดนะ
เปิดประตูได้
ไม่เหมือนตอนนั้นที่มันที่กายยืนซ่อนอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแบบ ถ้าเกิดตอนที่มันจะเข้ามาเราวิ่งมาแอบตรงสักที่นึงมันก็ไม่น่าจะเห็นนะ เอาไงต่อดีกาย เอ้ยดูกล้องก่อน
เออมีกล้องให้ดูก็ไม่ดูเหรอ
เออ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวอะไรในกล้องเฮ้ยเราทำไมอยู่ดีเราคิดว่าดูกล้องแล้วพลังงานมันจะหมดมันไม่ใช่ไฟแนนซ์เฟดดี้นะ โอเค อันนี้ในกล้องยังไม่เห็นตัวอะไรสักที่เลย เออ
ไปกันว่า
ไป
เราจะอยู่ในห้องนี้อย่างเดียวไม่ได้
เออถ้าเกิดอยู่ห้องนานๆมันยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้เล่นเกมผีต้องกล้าไปใช่ไหมกาย เฮ้ยเจอถ่าน อ่ะเก็บได้แล้วไปไหนต่อดี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกายวาร์ปได้
ไม่เคยไปตรงนี้เลย
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
โอ้
เออ เฮ้
สวัสดีบ๊อบ
เฮ้ เฮ้ว้า ไปไหนไปไหน
ห้องเนี้ย
ห้องไหน ห้องไหน
ห้องห้องที่ห้องที่เราเริ่มต้นอ่ะ
ไอ้ ห้องน้ำเลยห้องน้ำ อ่าปวดขี้อ่าปวดปวด เฮ้ยมันจะได้ยินเสียงประตูไหมอ่ะ เออวะ
ปิด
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 ปิด มันจะได้ยินเสียงประตูที่เราปิดเลย
ทะเลาะกับประตูเนี่ย
กายเอาเสียงเอาปากเข้าใกล้ไมค์หน่อยได้ไหมเสียงเบา เดี๋ยวนะ โอเค
ฮาว
เหมือนหาอะไรละเดินเหมือนไอตัวกระดึบกระดึบกำลังจะกระดึบมานะดูในกล้องดิ โอเค โหเราปิดประตูอย่างนี้เราไม่รู้ไงว่ามันมันมาอะไรต้องฟังเสียงอย่างเดียว ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผมว่าจะแบบเปิดปิดเสียงอย่างนี้นะครับเพราะว่า บางทีผมก็จะ ให้เสียงเกมมันเบาบางทีผมก็จะแบบเอาไว้ฟังเสียงมันเดินนะครับ เฮ้ยนี่เสียงเมือกเมือกอะ ได้ยินไหม
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดผมเปิดเสียงดังๆผมก็ต้องจะพูดดังๆตามนะครับ เอาไงต่อ เราเสียงมันไปก่อนใช่ไหม ชิบชิบ เฮ้ยเจ้าจุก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  จุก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  กายกายมาเร็วกาย ปิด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  โอเคแต่ตอนนี้มันเดินช้าก็พอจูได้อยู่โอเค
คิดว่ามันเดินไปแบบเดินไปไกลแล้วจะเปิดประตูไปแกล้งมันหน่อยไอ้เหี้ยอยู่หน้าห้องเลย
เออ มันดักอยู่หน้าห้องตลอดเวลาบอกได้ยินเสียงมันหน้าห้องตลอดเวลาเลยอะ
เอ้ยแต่ อี พี นี้เรามาแบบ เรายังแบบเขาเรียกอะไรไม่เราไม่ตายเร็ว
แต่เราควรไปหาของนะตอนเนี้ย เออเสียงมันไปแล้วไปไป โอเค
ไปหากับ controller ไม่รู้เป็นไร
ซ้ายหรือขวาไปซ้ายซ้ายของเยอะฝั่งนี้ของเยอะ
แต่มืด
อืม ตรงถ้าเกิดตรงไหนเป็นกองกล่องกายต้องดูให้ดีนะผมมันมีสายไฟ อ๋อนี่ที่เราตายครั้งแรกตอน อี พี ที่แล้วอะ อย่าให้เหตุการณ์ซ้ำรอยแล้วกัน เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
ไอ้ว่านกูนึกว่าเป็นของให้เก็บไอ้
เฮ้ยเราเจออะไรไม่รู้อะ อะไรอ่ะเฮ้ยเราเจอ shotgun shell
ดูมือกูดิ
ไหน มันมันไม่มองไม่เห็นเลย นาฬิกาเหรอ
กูถือของ
เฮ้ยปืน
ปล่อย ไอ้ว่านมีเสียงเท้ามาเดินมาระวัง
มีเสียงเท้าอยู่ เฮ้ย โหห้องนี้แค่มันจะจูได้ไหมเนี่ย
ลุกได้
โอเค
มั้ง มั้ง
ปืนหยิบได้ไหมปืน หยิบได้แต่ไม่มีกระสุน
เออยิงมาเลยยิงมาเลย
ไม่มีกระสุน แล้วมีแต่ shotgun shell อะใช่กระสุน shotgun ไหมไม่รู้อะ
อยากอยากให้เกมนี้ลุ้นนะ
ทำไมจะเดินไปเหรอ เฮ้ย ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
น่าเล่นกว่าเยอะ
มันจะมองเห็นเราไหมหรือว่ามันฟังแต่เสียงอย่างเดียว สวยแล้ว
ใครจะไปรู้อ่ะ
สวยแล้ว
รอดไหม
รอดรอดรอด
ว้ารอดดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปิดประตู ประตู
เนี่ยรู้ไหม
เฮ้ยจูจูได้เฉยเลย ห้องน้ำมันจะมีอะไรไหม
มองไง นี่อย่าทะเลาะกับประตูดิ
เออ โหแต่ห้องนี้แคบมากเลยนะ
จูดน่าอินจูด
เฮ้ยเจอยา แต่ว่าเรายังไม่โดนตี
ห้องนี้ไม่มีอะไรหรอก
เออไปไหม
ไปดิ
ไปไป
กลัวเหี้ยน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของในนี้ก่อน
ไอ้วานมันมา
เออเออ
เร็ว
พี่
เร็ว
เออ
นี่ไงแล้วตอนนั้น
ห้องน้ำเป็นห้องที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเกมหลายๆเกมเลยนะครับเนี่ย
เกมนี้ปลอดภัย
ถ้าเกิดมันไม่ถ้าเกิดมันไม่รู้นะ อันนี้มันอยู่ไหน ไอเกมนี้มันมีไอพวกนี้กี่ตัวเนี่ยในแบบหนึ่งเนี่ย อย่าบอกมันเกิดมาเรื่อยๆอ่ะ
ใครจะไปรู้
เหมือนเป็นแบบห้องทดลองอย่างเงี้ยมันมีตัวเกิดมาเรื่อยๆเหรอ จะไปไหม เฮ้ย ทำไมเหมือนได้ยินเสียงเปิดประตู โหตอนนี้แบบพอเราปิดไฟฉายแล้วทุกอย่างเหมือนแบบลอยอยู่กลางอากาศแล้วความว่างเปล่าเลยอะ เออเราลอยอยู่กลางความว่างเปล่า เราอยู่ใน The Void
เห็นไฟฉายเราปะ
มามันไฟฉายใครไฟฉายมันอะ
โอ้ยเย้
โอเคจะไปได้ไหม กระดึบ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  เฮ้ยมาโอเคเจอยาสลบ
หยิบปืนเห็นไหมปืน
ปืนปืนแต่ไม่มีกระสุนแต่เก็บไว้ก่อน เผื่อเจอกระสุน โอเคในตู้นี้มีอะไร ขอ bullet หน่อยครับ ไม่มี เฮ้ย
บ๊อบ กูจะปล่อยบ๊อบให้มันไปแบบนี้โอเคไหมไปไปไปห้องนั้น
ไปไปตอนนั้นเรายังสำรวจกันไม่หมด โอเค ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเข็ม ตรงตู้มีอะไรในตู้มีอะไร โอเคหมดละไป ต้องระวังหลังตลอดเวลาเลย เฮ้ยเจออะไรอ่ะอ๋อไม่มันประกอบเฉย
รู้สึกเหมือนโมเดลลิ้นชักมันเหมือนใน The อ่า The Ghost เลย
ๆเออแต่แค่ใหญ่กว่า โอเคไปไหม ฮึบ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 
ว่านดัดดัด
อืมแล้วไม่มีปืนยิงไอ้นี่อ่ะเฮ้ยเจอกุญแจกุญแจ
pick up key เราไปหา key กัน
เราเจอ
เอ้ยไม่ใช่ key กุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจประตูล็อก
เฮ้ย
ประตูที่มันล็อกเราต้องใช้กุญแจ
อ๋อ เอ้ยประตูตรงเคาน์เตอร์เปล่า มันใช้ได้กันไหมเฮ้ยเจออะไร
ไม่มีอะไร
อืม
ตรงนี้ไหมเออมาตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้มีอะไรไหม เปิด
โอ้โหนาฬิกาเกือบหยิบแล้วไงกู
ถ้ามันหยิบแต่ว่าต้องไว้ใช้รอบมันไปที่ใดที่หนึ่งอะ แต่อย่ามาโยนมั่วซั่ว ฮึบฮึบ เฮ้ยห้องโอ้โหเฮ้ยนี่ไงเจอปืนยิงยาสลบแล้ว เออได้แล้วปืนยิงยาสลบไกล เฮ้ยเจอสายไฟเจอสายไฟ สวยไปไหมเรามีอาวุธแล้วไปมา อี พี นี้มาไกลว่ะ เฮ้ยติด ไม่กลัวผีไม่แต่กลัวประตู เฮ้ยกายมันอยู่นู่น
ยิงมันดูดิ
มันมันต้องยิงกี่ทีจะสลบอ่ะ เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
นี่ นี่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 
อ้า
เอาตาย
อ้าอ้า
เฮ้ย shotgun shotgun ไกลลูกซอง เฮ้ยเจอกุญแจ เรามี shotgun shell แต่ไม่แน่ใจมันคือกระสุน shotgun ไหมนะ แต่เราว่าเกมนี้พวกยาสลบน่าจะใช้ได้กว่าเพราะว่าปืนมันทำแค่มัน stun แป๊บเดียวเอง อ่ะพี่ปิงโหวตเพนกวินเพนกวิน เพนกวินก็น่ารักนะแต่แค่แบบ
โหวตเพนกวินไว้เหี้ย
ฮะ
useless สุดแล้ว useless useless you know the word useless ฮะ
โอเคไปไหม
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
มันเพนกวินมัน
มีปืนมีกระสุนนู่นนั่นนี่ไหม
เราเรามีกระสุนเรามี shotgun shell อะแต่ว่าไม่รู้มันใช้ทำไง โอเคไปไหม ฮึบฮึบชึบชึบ
คือหลายคนที่โหวตม็อบโหวตอะแม่งโหวตเพราะอะไรความน่ารักไม่ได้โหวตเพราะมันมีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย
อืม โอเค
เราต้องดูความเราต้องดูด้วยว่าเราโหวตมามันมีประโยชน์ที่อะไรบ้างอย่าง sniffer อะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์ที่อะไรบ้างดมดินดมอากาศแล้วมีเมล็ดออกมาแล้วเขามีเหี้ยอะไรบ้างเล่นซ่อนเล่นซ่อนแอบหรือเออวิ่งไล่จับหรือเหี้ยอะไรสักอย่างของกับมันอะเราได้ของในพวก pickaxe พวกของต่างๆในถ้ำมันไม่ได้ให้แค่
เฮ้ยไก่ไม่นะ
pickaxe นะ
เฮ้ยไก่อยู่ไหนไก่ อ๋ออยู่นู่นห้องนี้ต้องใช้อะไรเปิดอ่ะ ไม่น่าไม่ไม่ใช่กุญแจอะ โอเคไปไปไหนต่อ เฮ้ย อีไก่ ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่า อี พี นี้เรายังไม่ตายนะ
เฮ้
โอเคมาห้องนี้
เฮ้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 วู้
โอเคเจอยาสลบ ต้องยิงกี่ทีจะสลบเนี่ยไม่แน่ใจ หรือมันสุ่มเอา เอ้ยห้องเชื่อมต่อกัน
What is this?
อ๋อห้องนี้มันเชื่อมต่อกัน ตอนนั้นเราตายแล้วมันเกิดตรงเนี้ย โอเคมีอะไรไหมตรงนี้ อึบอึบไม่มี ไปต่อไหม
ไปต่อดิ
โอเค กายเจอดาร์ต ห้องนี้ต้องใช้
เอ้ยใช่นี่เปล่า
เฮ้ย ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูเพื่อความปลอดภัยถึงมันจะเปิดได้ก็ตาม เราด้วยกายเราด้วย กายอยู่ไหนอะ
ข้างล่างมีกี่ชั้นวะ
โอเคไป สามสามชั้น มีตู้กดน้ำแล้วครับกดน้ำกัน ไม่มี มีตู้แต่ไม่มีน้ำ อุ้ยใช้คีย์การ์ด ไปชั้นล่างไปชั้นล่างกายไปชั้นล่าง โอเคแล้วไม่เก็บคีย์การ์ดไอ้ห้องที่มันล็อกอะ
อือฮึ
โอ้โห อย่างมืดอะ จะเอ๋
ห้องนี้มีตัวอะไรอะ
รู้สึกแฉลงจะอยู่แถวๆนี้ไหม อืมตอนนี้เจออืมดาร์ต เอ้ยหรือว่าถ่านไฟฉายอ่ะถ่าน เสียงอะไร เปิดประตู ล็อก ตัวนี้เป็น power ตัวนี้ต้องใช้แฉลง ไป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  ฮึบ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 
คือเรายังไปชั้นสองกับชั้น ล่างไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ข้างข้างบนสุดอีกแล้ว โอเคเราต้องกลับมาชั้นชั้นนี้แล้ว ฮึบ ข้างบนเราไปไม่ได้นะ
เป็นที่อะไรกับประตู
โอเค ตรงนี้มาตรงนี้มา อ้าวตรงนั้นก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ดีกว่ามันยังเหลืออีกห้องนึงมั้ง เนี่ยอีกห้องนึงยังไม่ได้เปิดเลยไกล โอเคมีอะไร อืมเฮ้ยเจออะไรอ่ะ เราได้อะไรมาเฮ้ยเราได้โค้ดมา เราได้โค้ดมาหนึ่งอัน ไกลไหน
อืมอ่ะ
ไกลไหน
อยู่ตรงประตู
ประตูไหนอ่ะ
บันได
อ๋อ เฮ้ยกายกระดึบมาไอ้กระดึบมา หลบหลบหลบ อุ้ยตัวใหญ่มา ฮึบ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  เราได้โค้ดมา
มาข้างล่างมาข้างล่าง
มันต้องเป็นเก็บโค้ดไปเรื่อย
เอาโค้ดเหี้ยอะไร
มันเป็นโค้ดแล้วต้องแบบเอาไปใส่ประตูสักอย่าง ประตูตรงดังออกมั้ง มันต้องให้เก็บเลขไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบอะ อุ้ย แต่ตอนนี้ใช้คีย์การ์ดอะ มันต้องไปหาคีย์การ์ดข้างบนอะ จะไปจะไปห้องนั้นเลยไหมห้องที่มันล็อกอะ โอเคไป กายกายขึ้นมา เรามียาสลบอยู่ไปกลัวอะไรใช่ไหมกาย
ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
เออไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
กากว่ะ
เออ มันเดินติดประตูอะ เออเออ เฮ้ยเอ้ยสลบแล้วกายกายไปแล้วไป
ฮ่า
เฮ้ ยเย้
ฮ่าเอ้ยเอามาทำบอกคลิป
เฮ้ อืม
เลลูยาฮาลาเลบัมบัมฮาลาเลบัมบัม เอ้ ตอนนี้ถ่านจะหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยห้องนี้ต้องใช้ได้เปิดนี่ เราตรงไหนที่เราไม่ได้สำรวจอีกไหม
มีถั่วไหมไม่ใช่ถั่วถ่านไหม
มัน drop ให้กันไม่ได้ไง แป๊บนะเอ้ยแต่ไงตรงนี้มีมีฐานอยู่ไกล เดี๋ยวนะ ตรงไหนที่เราไม่ได้สำรวจอีกไหม เอ่อ ห้องไหนที่เราไม่ได้สำรวจเนี่ย เราว่าเราก็ไปมาหมดแล้วนี่ เอ่อ ตรงไหนอีกอะ ตรงนี้ เอ่อ มาแล้ว
มันมีปัญหากับ controller คืออะไร
อ่า ห้องนี้ตรงนี้มา มาแล้วนี่เดี๋ยวขอเก็บตกกันนะ เก็บตกเก็บตกมีอะไรไหมเอ้าเราจะเก็บกระป๋องมาทำไม สวยละโยนไว้ไหนดี อืม
ไกลให้มันล่อมันไป เออ
ใกล้นะ มาแล้วมาแล้ว
ไอ้อ้วน ดึบดึบมา ดึบดึบ
เรายังไม่อยากยิงไอเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองไงเราไว้ยิงตัวใหญ่ดีกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยโหดมาก
วันดีดึบดึบ
ดิบๆโอเคไกลๆตามมาตามมา
ตั้งชื่อมันแล้วดึบดึบอยู่ไหนไอ้ว่าน
ตามมาตามมา ข้างหลัง
ตามมามึงอยู่ไหน
อยู่นี่ เดี๋ยวก่อนที่มันจะดึมดึม เร็ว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 โอเค เดี๋ยวเราไปฝากห้องน้ำไหมเผื่อเรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้เก็บแถวห้องน้ำ เอ่อเฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้เราสำรวจไปยัง สำรวจแล้วโอเคไปไป เอากายหาย อ๋อ
ห้องน้ำไงมาตรงห้องน้ำ
ไปไป อืม
ห้องน้ำดูสิ
อ่า
มันมีอะไรให้เก็บด้วยเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจดิ เราเราก็สำรวจหมดแล้วนี่ เฮ้ย ลองไปชั้นชั้นล่างสุดอีกทีไหมเผื่อยังมีอะไรที่เราไม่ได้เก็บ
อืม
ไปไป
ลองลองไป
ชั้นล่างสุด
พอเราแบบสำรวจแบบหมดนี่คือเราไม่กลัวอะไรเลยตอนนี้
เออ เดี๋ยวนะ ตัวใหญ่หายกาย ตัวใหญ่หาย
เอาช่างแม่งดิ
กายอยู่ไหนกาย
มาตรงบันไดเนี่ย
ยังหากายไม่เจอ หนึ่ง ฮึบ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  อย่าให้มีปุ่มวิ่งอ่ะ
ไอ้ดึบๆมาแล้วไอ้ว่าเร็วๆ
เราหาอยู่เนี่ย
มาดูกันนะครับว่านกับดึบๆอันไหนมาก่อน
โอเค
โอเคว่าน
ไป เอ้ยดิบดิบ โอเค ไปชั้นล่างสุดนะ คือ โอเค มีให้เก็บ นี่ไงกุญแจ แล้วก็เข็มฉีดยา ยาสลบ คราวนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ ตรงนี้มีอะไร มีพวกกระป๋องยาโง่ๆ
มีคุณ
อืม ตรงนี้ต้องใช้ crowbar ตรงนี้ shotgun shell โอเค ก็ไม่มีอะไรนี่
ผมจะรายงานเกมแล้วแหละตอนนี้
ทำไม
มีปัญหากับ controller เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามุมมอง พี โอ วี ผม
เออไปนะ
ผมมีปัญหาตัวยังไง
เดี๋ยวเราเอานาฬิกาไป เฮ้ยยิงยิงยิง
นี่ก็ยูเมส
ยิงยิงยิง
เมส
ยิง มา โอเคสำหรับทีนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามสไตล์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็น อืมเป็นเพื่อนคุยกันหน่อยนะครับ โอเค สำหรับทีนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบาย